สวัสดีครับทุกคนนะอยู่กับร้านกระเป๋าหนังเคซีตอนนี้ นะฝนกำลังจะตกนะเป็นเย็นวันเดียวกับที่ผมใส่เสื้อตัวนี้ตอนเช้าตอนนี้ตอนบ่ายแล้วตอนประมาณบ่ายสองฝนกำลังจะตกวันนี้วันที่30 เมษายน ผมมีกระเป๋าใหม่ที่ลุงเพิ่งทำเสร็จนะจะให้ทุกคนดูก่อนจะเอาไปส่งเป็นกระเป๋าทรงแม่ค้ารุ่นแม่ค้า5ซิปนี่ แม่ค้า5ซิปมีจำนวนซิปทั้งหมด5ซิปกระเป๋าใบนี้เป็นกระเป๋าสั่งตัดโดยคุณพี่ Somsathan Boonyapan นะชื่อใน Facebook นะขอบคุณนะครับที่อุดหนุนกันใช้หนังลิ้นจี่สีดำทุกคนนะเป็นสีดำเงาผมให้ดูไกลๆก่อน นี่ทุกคนดู ด้านข้าง ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง นี่ด้านหลังด้านหลังไปอย่างนี้ ด้านบน นี่ด้านบนนะให้ดูด้านบน ด้านบน ดูตูดดูตูดดูตูด ผมจะบอกรายละเอียดการสั่งตัดให้ทุกคนรู้เดี๋ยวนี้เลยก็คือใบนี้เป็นกระเป๋าแม่ค้ารุ่น5ซิปไซส์ M นะกว้างจากหูซ้ายไปหูขวาเนี่ย9นิ้วครึ่งความสูงจากก้นกระเป๋าถึงบนกระเป๋า6นิ้วนะช่องด้านข้างนะไล่ตั้งแต่ช่องด้านในสุดนะทุกคนตรงนี้2นิ้ว ตรงนี้ 1.5 นิ้วและตรงนี้คือ3เซนเป็นกระเป๋านิ่มๆนะยืดหยุ่นยืดหยุ่นปีกเป็นปีกแบบใหญ่นะทุกคนดูนี่คือปีกรับสายแบบใหญ่ขนาดสายเป็น 3.2 เซน 3.2 เซน อะไหล่เป็นอะไหล่สีทองเหลืองนะมีก้ามปูที่ปรับสาย หมุดย้ำและตรงนี้ทุกคนนะซิปทองเหลืองนะเป็นซิปทองเหลืองปีกดำ นะหัวซิปก็เป็นซิปทองเหลืองตัวซิปก็เป็นซิปทองเหลืองอันนี้คือซิปทองเหลือง YKK แท้นะทุกคนในตระกูลซิปทองเหลืองเบอร์ 5 ของ YKK ตัวนี้เป็นตัวที่มีราคาแพงที่สุดนะก็คือมีหลายเกรดที่เป็นทองเหลือง YKK แท้อันนี้เป็นตัวที่มีราคาแพงสุดทุกคน ปีกดำซับดำซับข้างในก็สีดำทุกคน ผมเปิดให้ดูตรง ผมเปิดให้ดูซับก่อนแล้วกันนะอันนี้เราซับด้วยหนังลิ้นจี่เนี่ยซับด้วยหนังลิ้นจี่ ด้านในตรงนี้เป็นซับในด้วยผ้าคอตตอนนะสีดำนะทุกคนนะเบอร์850กระดุมตรงนี้เป็นกระดุมแม่เหล็กนะสีทองเหลืองปัดดำ ผมจะให้ดูจำนวนซิปนะทุกคนแม่ค้า5ซิปมี5ซิปอย่างที่บอกไหมนี่อันนี้คือซิปที่1ทุกคนนะซิปที่อยู่ใต้ฝาซิปที่1บนฝาซิปที่2อันนี้ทุกคนช่องซิปที่3อันนี้ช่องซิปที่4และสุดท้ายช่องซิปที่5นะช่องซิปที่5เห็นไหมทุกคนช่องซิปที่5แต่เราอยากให้ชื่อมันคล้องนะ แม่ค้าแล้วก็เลยเป็น5ซิปแต่จริงมีอีกซิปหนึ่งทุกคน นี่ ด้านใน แล้วก็เป็นซิปลับนะ เป็นซิปลับแบบนี้ ด้านในเนี่ยก็คือทำเป็นพลาสติกนะซิปพลาสติกเพื่อป้องกันการเกี่ยวข้าวของข้างในนะคือบางทีเราใส่ของอะไรที่มันถูกเกี่ยวง่ายถ้าถูบ่อยๆมันก็มีสิทธิ์เกี่ยวทุกคนพอเป็นพลาสติกนะแต่ถ้าใครอยากได้เป็นทองเหลืองก็สั่งทำได้นะทุกคนไม่เพิ่มราคาแต่อย่างใดอันนี้คืออยากให้มัน safe ด้านในตรงนี้เนี่ย ซับเป็นผ้าคอตตอน นี่ ตรงนี้เป็นหนังกลับสีดำนะก็คือเป็นซับด้วยหนังผสมผ้านะนี่แล้วดูข้างในเย็บสวยเลยดู ให้ดูการเย็บให้ดูงานเย็บนะ ใส่กระเป๋าใบยาวได้นะทุกคนกว้างจากซ้ายไปขวา9 นิ้วครึ่งนี่ คือมีช่องเยอะมากมายใส่อเนกประสงค์ได้เยอะแต่คือเป็นระเบียบมากๆทุกคน นะปีกรับสายนี่ก็สวยทีเดียวเพื่อที่แบบรับสายแล้วดูมันเข้ารูปคือกระเป๋าใบใหญ่เนี่ยปีกรับสายต้องใหญ่ตาม อันนี้ผมใส่ให้ดู นี่ผมเปิดอยู่นะ ใส่ให้ดู นี่อย่างนี้เลย เห็นไหมนี่คือหนังปีกรับสายใหญ่แล้วนะผม เทียงให้ดู เห็นไหม ผม ยืนมานี่ดีกว่า ยืนดีไหมวะไม่ยืนดีกว่า ผมทำงี้ผมทำงี้ผมทำงี้ อย่างนี้เป็นไง เห็นไหม มันก็จะดูเข้ารูป ตัวผม ทุกคนมองเห็นเนาะ อ่ะโอเค ก็ให้ดูอันนี้คือเอวของลูกค้าเล็กกับผม4 นิ้วนะผมเลยไม่อยากปรับสายเอาขึ้นมาที่เดิมก่อน นะหากผู้ดูนะที่ดูมาถึงตอนนี้นะแล้วต้องการสั่งตัดกระเป๋าหนังแบบนี้ สามารถทักผมได้ทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line หรือ IG ผมจะรีบตอบกลับไปอย่างเร็วที่สุดเลยทุกคนวันนี้ผมขายของหมดแล้วทุกคนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ